Kanelen. สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้เป็นการออนสดรอบที่2นะคะเขาจะมีทั้งหมด3รอบนะจ๊ะจะตัดเป็นช่วงๆไปนะคะช่วงนี้มาดูอีแปะเตรียมอาหารนะคะ ช่วงนี้ดูอีแปะ เฮ็ดกับข้าวไม่ได้ก็จะกินเป็น วาฮิตาน้ำก็เริ่ม วาฮิตาน้ำ เย็นเท่านี้ ไม่น้อยก็สิกินเป็นยินโทนิกนะคะมื่อนี้อีท่องกลางก็สิเป่าบักข้าว เฮ็ดกับข้าวอยู่นะคะ ลบทางบักข้าวกันบักข้าวสิป้อย ขวางทางนางไม่ได้เพราะว่านางไม่สามารถจะ control อะไรได้ถ้ามีใครยืนใกล้ๆนางจะไม่มีอารมณ์ในการทำนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์การกินทุกอย่างนะคะ ไม่ได้กินข้างนอกก็ได้ค่ะพี่น้องข้างนอกมันอากาศบ่เปิดนะคะ
You want to have
No.
Bara?
Bara en. โอ้คันแช่นี่
Ni?
เอาไว้แต่ไหนโอเคอะ
Ja.
เตรียมอุปกรณ์การกินนะคะ มีใครได้ยินเสียงแม่ไหย่น้อยหรือเปล่าเข้ามาแล้ว5 คน 6 คน พิมพ์ขึ้นมาได้เลยค่ะแม่น้อยเห็นมาเนาะ อีแปะจอยอีแปะจอยแล้วนะคะอีแปะกางเกงหลุดตูดมื่อนี้อีแปะโซ่ตูดไปรอบนึงแล้วนะคะ นี่ผู้ใดเห็นแม่ไหย่น้อยว่าคะตอนนี้เป็นเวลา 6:12 นนะคะ 6 โมงแลง 12 นาทีนะคะอาหารกำลังเริ่มขึ้นสู่เวทีแล้วนะคะ อาหารเราก็จะมีปลาดอง มีไข่ใส่กุ้ง ใส่คาเวียร์คาเวียร์มี2อย่างคาเวียร์แบบครีมกับคาเวียร์แบบเม็ดนะคะแม่น้อยบ่มักแบบเม็ด แล้วก็จะมีกุ้งด้วย นะจ๊ะ ก็จะมีปลาที่พ่อใหญ่กินแบบนั้นแม่น้อยจะกินปลาดองที่พ่อใหญ่เฮ็ด จะมีขนมปังนู่นนะคะพ่อใหญ่ออกมาจากช่องฟรีซแล้วนะคะ มีมันฝรั่งที่พ่อใหญ่กำลังต้มอยู่แล้วก็จะมีลูกชิ้นฝรั่งนะคะ ยังบ่ทันได้เอาเข้าตู้ไมโครเวฟเดี๋ยวรอใกล้เวลาจะสิเข้าไมโครเวฟนะคะ ไม่รู้ว่า มาเห็นคอมเมนต์นะคะ เราไม่เห็นคอมเมนต์เราเลยอ่านคอมเมนต์ไม่ได้นะ จะจังไหนอ่านคอมเมนต์มาได้พี่น้องเอ้ย ใครไม่เห็นคอมเมนต์ที่พวกเจ้าพิมพ์มา อ๋อเห็นแล้วมาแล้ว Kan jag sitta här?
Ja.
ต้องถามก่อนค่อยนั่งนี่ได้บ่โอ้เห็นแล้วนะคะเห็นแล้วเดี๋ยว เขาก็จะเบิ่งพ่อใหญ่กำลังเฮ็ดกับข้าวเตรียมไปอยู่นะคะน่ากินจังจ้าน่ากินเนาะ ไอ้เบิ่งไก่ๆนะคะฝีมือของอีแป๊ะนะคะ อีแป๊ะลงไม้ลงมือ เฮาเบิ่งไปเฮาก็นินทาไป <laughs> มื้อนี้อีแปะท่าน้ำหอมน้ำหอมว่ามันสิแตกเบิดบ้านนะคะ Allihop säger det senก็เซียนหมอด jättegoda. De skriver De har tittat din laga här. De säger vad jätte tänka vad jättegod.
Mhm.
Titta här.
I think you say fel mat.
Jättegoda. โอ้ได้กินเบียร์สอง กระป๋องเริ่มเถียงกูเรื่องแล้วมึง
For me, maybe not these people like it.
<laughs> เริ่มแล้วเริ่มแล้ว สวยนะ แฟนคลับบอกว่าให้แต่งหน้าจังสิอัดคลิปโอ้คงไม่ไหวละค่ะเป็นคนที่ขี้ค้านมากนะวัน นี้รีวิว
I think I have
นะคะรีวิวเครื่องสำอางก็เลยแต่ง
forget something.
ปกติกับว่าแต่งนะจ๊ะ เดี๋ยวจะกิน
I
ยกความมาโห
have fish. You want to have
Fish นะ Jag måste tänka jag.
What fish? Makrill, rökt makrill med peppar.
Aha, nej, det är okej för mig. Men jag söker för.
Ja. Take this tomorrow.
Mm, okej. Imorgon. Vi har ätit tre gånger, två dagar.
Ja, I think. Say
มากินบ่พี่น้อง
every time.
เพื่อนะอีแปะรอ เฮาแต่งตัวกันถ้าเป็นวันสำคัญจังซี่ถ้าเป็นวันสำคัญในบ้านหมายถึงว่าวันสำคัญในเทศกาลเฮาสิแต่งตัวกินข้าวนำกันในบ้านนะคะเป็นการให้เกียรติกันและกันถ้าเป็นวันสำคัญนะก็จะประมาณนี้แต่งตัวแบบนี้กินข้าว
Can I have this here?
อ๋อยกเสือก็แห่มันยกคานิเตอร์เชนน่ะ
Ja. Jag tar ju inte upp.
เออ ระวังอย่ามือไปพักเอาซ่อนจะทิ่มลูกตา มื้อนี้กิน จินโทนิก 5.5% นะคะจินโทนิก ท้องไม่ค่อยดีก็เลยไม่กินเบียร์กินจินโทนิกแทน อีแปะคือใดอีแปะไปแช่ตู้เย็นให้นะคะ นางกำลังจะเอาลูกชิ้นฝรั่งเข้าอบ ในไมโครเวฟเขาอุ่นนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้พ่อใหญ่หล่อจ้างจากน้อยอุสาบอกแล้วก็อันเสาวลักษณ์ ริโด ริดมุ่นบอกคะสวัสดีจ้าแม่ไหย่น้อยฝากสวัสดีพ่อใหญ่ในเด้อจ้า ดมเซฮัลโหลเฮ้เฮ้ป้าป้า บอกแล้วนะคะว่าพี่สวรักษ์ทักทายไปสวัสดีพ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าเฮ้เฮ tillbaka ก็คือสวัสดีกลับนะจ๊ะขอบคุณนะคะ บรรยากาศไม่ดีวันนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นดวงอาทิตย์ตอนกลางคืนก็ได้นะคะ เพราะว่าอากาศมันปิดตั้งแต่มื้อเช้าแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะอวยๆไปช้าๆนะคะแม่น้อยเป็นคนที่เฮ็ดหยังเฮ็ดไววืดวืดโลดนะเบิ่งบรรยากาศข้างนอกนะคะ อากาศบ่เปิดค่ะมื้อนี้ วันนี้ประเทศสวีเดนเริ่มฉลองกันวันแรกนะจ๊ะ Midsommar มื้อนี้ Midsommar นะคะ ปี 2559 นะจ๊ะ เป็นวันหยุดทั้งประเทศนะจ๊ะพ่อใหญ่บอกว่าในการเฉลิมฉลองแบบนี้สิมีอยู่สองประเทศ เดี๋ยวก่อนถามอีกก่อนนะลืมเนี่ยไปใส่แล้วว่าสิงว่าไปถามเราลืมตอนนี้ช่วงนี้พี่น้องมีหยังก็ถามแม่น้อยเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะถามแม่น้อยเข้ามาได้เนาะค่ะมีอะไรก็ถามกันได้นะคะ ถามเข้ามาแม่น้อยก็จะยินดีตอบในช่วงนี้นะคะช่วงนี้แม่น้อยก็จะยกเบียร์รอโอ้ไม่ใช่ยกเบียร์ยกกินโทนิกรอ มีเหล้าวอดก้าแก้ววอดก้าว่างไว้แล้วนะคะ ส่วนปลาดองก็เตรียมแล้วเนาะน่ากินน่ากิน จะเซ็ตแล้วนะคะเผลอๆก็อาจจะ on ยาวเลยก็ได้ อาจจะไม่เป็นสองช่วงเนาะค่ะ เพราะว่าแม่น้อยมาซาตรงที่ว่าอันค่าอัพคลิปให้พี่น้องเบิงคลิปแต่งหน้าก็คลิปอันใส่เสื้อผ้านี่นะที่ว่าเพิ่นให้มาเนาะค่ะ พี่เพิ่นให้มานะคะ เสื้อผ้าเนี่ย ที่แต่งหน้าก็แฟนคลับนะคะ ให้มากระโปรงกระเป๋านะจ๊ะแม่น้อยผู้ใดให้หยังมาแม่น้อยเอาหมดละค่ะเพราะว่าแม่น้อยบอกเลยว่าแม่น้อยก็บ่ซื้อนะเพิ่นให้หยังมาแม่น้อยก็ใส่ให้เบิ่งบ่ฮิถึงจะเป็นของเก่าแม่น้อยก็เอาเด้อบอกไว้ก่อนบ่แม่นแบบว่าบอกไว้ก่อนบ่แม่นอันบอกนี่ว่าแม่นหยังแน่เดี๋ยวสิหาว่าเห็นแก่ได้เห็นแก่เอาบ่แม่นเนาะค่ะ คือแบบว่าบางคนเพิ่นก็อยากให้เฮาหรือว่าบางคนเพิ่นแบบว่ามันมีเหลือหลายสำหรับเพิ่นแล้วเพิ่นบ่ได้ใส่จังซี่นะเพราะว่าปกติแม่น้อยก็ไปซื้อของเก่ามาใส่อยู่แล้วนะไมโครเวฟมันดังแล้วตีดๆแต่ถ้าข่อยไปยกออกมาเองข่อยก็จะถืกด่าเด้มันจะบ่ถืกใจอีแปะนะคะ <laughs> พ่อใหญ่หล่อมากวันนี้แม่ใหญ่ก็สวยขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวเขาก็จะกินเขาก็จะมาเฉลิมฉลองหน้าร้อนด้วยกันเนาะค่ะ เสร็จแล้วอีแปะไปใส่บลูต้องใส่ไปขอของน้ำหรือเปล่ารออีแปะอยู่นะคะ ตอนนี้สำหรับสาวๆที่เข้ามาใหม่แล้วก็มาดูอาหารกันอีกรอบนี่คือปลาดองนะคะปลาดองที่แม่น้อยมากินหอมมันนะคะ นี่ค่ะปลาดองเดี๋ยวเรามาดูหน้าตามันนี่ปลาดองนะคะ นี่ของมักแม่ไหย่น้อยเลยนะจ๊ะที่พ่อใหญ่เฮ็ดนะคะ นี่คือปลาดองแม่ไหย่น้อยจะกินอันนี้แหละจ้ะที่แม่น้อยมากอีหลีเลยก็คือตัวนี้นะคะปลาดองที่พี่พ่อใหญ่เฮ็ดกุ้งนี่ก็บ่ปานใดดอกค่ะ แต่ว่าอันนี้พ่อใหญ่มื้อนี้ใจดีนะคะ แกะกุ้งมางอยไข่ให้ด้วยเห็นไหมนี่ แต่แม่น้อยบ่กินคาเวียร์ที่เป็นเม็ดๆนะคะแม่น้อยจะกินคาเวียร์ที่เป็นครีม ส่วนอันนี้พ่อใหญ่ชอบกินปลาดองรสนู้นคือซื้อเอานะคะพ่อใหญ่มากินปลาดองแบบนั้นแม่ใหญ่น้อยมากินแบบนี้ ตรงนั้นก็จะเป็นขนมปังนะคะ ขนมปังแล้วก็ไข่นะคะ อันพ่อใหญ่ต้มไข่เพื่อไว้มื้ออื่นเช้าเพื่อนั่งแห้งนั่งสวยนั่งกับลุกขึ้นมานั่งก็ได้ต้มแต่กาแฟนะที่นี่ แม่น้อยจะให้ความรู้ช่วงพ่อใหญ่บ่อยู่ ขนมปังนะคะบ้านเฮาสิซื้อมาไว้บ้านเฮาหมายถึงว่าบ้านแม่ไหย่น้อยพ่อใหญ่จะซื้อมาแล้วก็จะเอาเข้าในช่องฟิตนะคะ บอกได้เลยว่าขนมปังปอนขนมปังปอนหรือขนมปังต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งเป็นพวก ขนมพวกมีใส่บางชนิดนะคะ ที่เป็นขนมปังเอามาแล้วเฮาซื้อมาหลายแล้วมันหนาฮ้อนแล้วนะตอนนี้ถ้าซื้อมาหลายแล้วแล้วกินไม่ทันซื้อมาปุ๊บให้ยัดเข้าช่องฟิตเลยนะคะทั้งถุงมันเลยยัดเข้าช่องฟิตเวลาพี่น้องสิกินก็หยิบออกมาวางไว้ในอากาศแบบนี้วางไว้จังสิวางไว้ในอากาศของห้องเนี่ยเดี๋ยวมันก็กลับขึ้นมาปกติเห็นบ่คะมันก็นิ่มละกินได้ละใส่เวลาแค่นาที2นาทีก็กินได้แล้วนะคะเอามาวางไว้เอาออกมาจากช่องฟิตแล้วก็เอามาวางไว้แกะออกมาแกะออกมาวางไว้เป็นแผ่นๆแบบของพ่อใหญ่เฮ็ดนี่ประมาณ2นาทีก็กินได้นะคะนี่ก็อีกไม่ได้เคยลงคลิปไปแล้วนะคะเคยทำคลิปให้ดูแล้วแต่ตอนนั้นสมัยนู้นคนดูและคนติดตามมีหน่อยยังบ่หลายนะคะก็คงสิบ่มีคนกลับเข้าไปเบิ่งคลิปเก่ามื้อนี้นึกได้ก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งก็เลยบอกให้ฟังนะคะติดตามตลอดเลยค่ะ แม่น้อยกัน ท่องบอกว่าเดี๋ยวเด้ออย่าว่ากันเด้อภาษาอังกฤษแม่น้อยอ่านบ่ค่อยเก่งนะคะ กัน นี่แหละตัวหนังสือสีเขียวอ่านได้แต่ท่องใช่นะคะท่องใช่หรืออย่างนี้แหละนามสกุลนะคะ เวลาเอาออกมาจากช่องฟิตก็ให้มาวางใหญ่กันไว้แบบนี้คือของพ่อใหญ่นะคะแล้วขนมปังคุณก็จะไม่เสียถามว่าระยะเวลาในการเก็บไว้ได้นานแค่ไหนได้นานเป็นปีเป็นปีถึงว่าข้างถุงมันจะเขียนแบบว่าให้กินจากวันที่1ถึงวันที่5จังสิแต่เขาซื้อมามันยังบ่ถึงวันที่5จังสิเขาเอาเข้าช่องฟิตไปเลยเลยวันที่5ก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามันเป็นการดรอปอาหารไปเลยนะเก็บไปเลยนะคะ แฮ่แฮ่ท่านสดนะมูเพิ่นคือกันอี ปราณีเนาะค่ะ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งสำหรับขนมปังนะคะตอนนี้รอคุณพี่นะคะไม่แล้วคุณพี่ไปใส่ตั้งแต่คุณพี่ไปสูบยา ทานไปโดนปานนี้คือสิบ่ได้ไปเข้าห้องน้ำหรอกค่ะตัวนี้ก็รอกินแล้วก็นั่งเว้าอยู่นะคะนั่งเว้านั่งนั่นอยู่ เฮาก็รอไปเพราะว่าเขาออกมาบ่อยากออกมาถ้าเราเป็นคนเอาออกมันก็จะบ่เสียก็จะบ่มันก็จะบ่ได้ผิดกันถ้าเฮาเป็นคนเอาออกนั่งก็สิโมโหโมหยังหั่นนะ เอาอาหารมาให้เบิ่ง ตอน5 ทุ่ม <laughs> มานี่แม่อยากกินน้ำเมียหน่อยสวยจ้าขอบคุณค่ะมาแล้วนะจ๊ะ บอกแล้วว่าออนไฟนินทาไปนะจ๊ะ ลบหลังให้บ่แม่นหยังพอข่อยนั่งอยู่ตรงไมโครเวฟข่อยก็ย่านลวกขัวข่อยคือกันเนาะ เสร็จแล้วนะก็แกะมาแล้วเขาก็จะเริ่มลงไม้ลงมือเอาจะรู้ว่าเมียหน่อยก็คงสิอ่อนต่อไปเลยเนาะ เพราะว่ามันเพิ่งได้แค่12นาทีรอนางนั่งประจำที่ก่อนนะคะ ถ้านางนั่งประจำที่แล้วแม่ไหย่น้อยก็จะได้ย้ายกล้องไปไว้ข้างล่าง อ๋อพ่อวอลลิก็ไม่ มือนี่แยกว่องกันนะแม่น้อยกินมันวอดก้า แบบ เอิ้นว่าวอดก้าดั้งเดิมพ่อใหญ่จะกินวอดก้าแบบใส่เครื่องเทศ Du kan ta min vatten lämna i här först, inga fara. นี่ Sen kan ta upp nästan คนนั้น ของมันเต็มหลายอีแปะเอาเหล้าเอาเบียร์เข้าไปแช่ในตู้เย็นหลายแล้วนั่งเอาออกบ่ได้นี่ของนางนางเสียกินคนละอย่างนะคะ ของนางนางกินแบบนั้นของนางกินแบบใส่เครื่องเทศนะคะ เป็นวอดก้าเหมือนกันแต่วอดก้าใส่เครื่องเทศ อันนี้วอดก้าแบบ original อันนี้คือวอดก้าใส่เครื่องเทศนะจ๊ะ แม่หน่อยบ่มักกินมันแม่หน่อยเลยบ่กินน้ำ40 ดิ40นะคะ40ดีกรีนะคะวอดก้าเนี่ยก็40คือกัน แต่ว่า40ตัวนี้บ่มีเครื่องเทศตัวนั้นมันมีเครื่องเทศแม่น้อยบ่มัก Prata om olika vodka.
Mm.
Vad heter de skriva? Finland, Sweden, au vad de säger, vad de pratar om så.
Finest Swedish akvavit. Den svenska,
อืม
finaste svenska akvavit. We call it akvavit, we have krydda inside.
อืมมันเขียนบอกว่ามันใส่เครื่องเทศข้างในนะโลลันว่าว่าฮิตว่าดูเซยาเมดเมเนี่ยมันยกกลุ่มดูเซยาว่ามีสมมาฮอบอระทัวแลน
Ja.
สวีดิชอก
Finland.
ฟินแลนด์พ่อใหญ่บอกว่า Midsommar นะมีอยู่สองประเทศนะคะ ที่ฉลอง sommardag อะไร
Ja.
อ๋อฉลองความกันนะคะฟินแลนด์ก็เยอะ
Have midsommar in Norway too, but Norway inte helg,
อ๋อโอเค
inte röd.
อุนอินเตอร์
Nej. Bara Sweden. <laughs>
โอเค
Så.
ถามพ่อใหญ่แล้วนะคะถามพ่อใหญ่ว่าอัน
They people ledig.
อ๋อประเทศที่ฉลองหน้าร้อนกันดีมันมีจักประเทศตอนนี้เพิ่นบอกว่าประเทศที่ฉลองหน้าร้อนกันตอนนี้มีสวีเดนกับฟินแลนด์นะคะ ที่ฉลองมื้อเดียวกันแล้วก็เป็นวันหยุด ส่วนนอร์เวย์ก็เป็นหน้าร้อนเหมือนกัน แต่เขาบ่เป็นวันหยุดนะคะ เขายังเฮ็ดงานปกติเพราะมื้อนี้มันเป็นวันศุกร์มีนอร์เวย์มีนอร์เวย์ฟินแลนด์สวีเดน แต่ว่าของประเทศสวีเดนนี่วันหยุดกับฟินแลนด์เฮาก็สิฉลองกันตรงนี้ Är klart.
Ja.
Jag kan hämta potatis lämna det här det.
Nej, I do it.
เพราะว่าถ้าพ่อใหญ่เอาอันมันฝรั่งมาก่อนแม่น้อยสิได้ย้ายกล้องหันหน้ามาพี่น้องสิได้เห็นนะคะ รอแป๊บนึงเนาะค่ะ เฮ้
What? I know.
เห็นเลย
I see him. I sit outside in the balcony.
ว่าไปยกว่า
He come.
เรียกแฮมพวก
Black man.
เออ
Neger.
พวกกันใบปลิวพวกร้านห้างร้านสรรพสินค้าพวกลดราคาต่างๆนะคะ มันถึงมาส่งคือปกติมันบ่เป็นมือเฮ็ดงานนะคะมื้อนี้ก็เดี๋ยวแม่น้อย on ยาวไปเลยเนาะเพราะบ่ต้องตัด